สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะครับก็เรากลับมาต่อกับ Watch Dog Online Hacking นะฮะโอ้เดินหล่อๆท่ามกลางฝนพรำนะฮะแหมไม่เขาเรียกอะไรไม่กางร่มด้วยนะฮะแหมเท่จริงๆนะครับนี่มันต้องให้เหมาะกับบรรยากาศเมืองชิคาโก้ครับนะฮะเดินอย่างนี้นะฮะ เดินชิคาโก้คืออะไรวะไม่ถือร่มเหรอไม่ใช่นะฮะแค่เสพบรรยากาศเมืองเท่ๆหล่อๆเฟี้ยวๆไป <laughs> โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเราไปแฮกคนอื่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะครับพูดอาจจะแบบลิ้นพันนิดนึงนะช่วงนี้รู้สึกว่าลิ้นพันเหลือเกินนะฮะแบบลิ้นแบบกระดกได้นะฮะ360 องศานะฮะไม่เกี่ยวไหมก็ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> นะครับเพื่อยืมรถดับเพลิงหน่อยนะบ้านไฟไหม้แป๊บนึงนะฮะ โอเคป่ะ รถดับเพลิงหมายเลข41นะฮะนี่เทสซิจินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้รถติดยาวมากครับนะเป้าหมายของเรานะครับชื่อว่าซิมอนนะฮะซิมอนนี่ครับผมไปนะครับที่เป็นปลาครับเนื้อส้มๆนะถุยนั่นมันแซลมอนนะฮะ <laughs> ไปนะครับเป้าหมายของเราก็ยังเหมือนเดิมนะฮะคือการแฮ็กแบบ ใกล้ๆนะครับใกล้ๆเป้าหมายเลยนะครับผม โอเคโอ้โห นะครับนี่แหละลงรถก็ลงรถนะแล้วก็ลงรถ เป้าหมายเห็นเราหรือเปล่าครับนะฮะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะฮะไม่น่าจะเห็นเลยครับไม่น่าจะเห็น โอเคนะครับเฮ้ยตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะฮะมีร้านกาแฟด้วยน่าสนใจเฮ้ยร้านกาแฟว่ะเฮ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะฮะเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นว่ามันมีร้านกาแฟด้วยนะเกมเนี้ยนะฮะ เฮ้ยเราแอบไหนดีวะเฮ้ยตรงนี้ก็น่าสนใจนะมันกด cover ไม่ได้อะ cover ไม่ได้นะฮะ เฮ้ยหารีบหาก่อนรีบหายังหาที่แอบไม่ได้เลยเอาแบบที่มันใกล้ๆแล้วกันนะฮะใกล้ๆเคียงศัตรูแล้วกันเอาที่มันเห็นศัตรูได้ครับ เอาไงดี เอาตรงนี้แล้วกันมีกล้องปะล่ะ มีกล้องปะล่ะ มีกล้องปะล่ะนะฮะเฮ้ยมี นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเฮ้ยเราต้องเป็นอยู่ในวง FPS ว่ะเนี่ยถ้างั้นนะฮะ นี่โอ้โหได้แล้วได้แล้ว นะครับนี่โอ้โหไปแอบในรถนะฮะปกติแอบในร้านใช่ไหมนะฮะศัตรูไม่เคยคาดเดาได้สักที แอบในรถบ้างนะฮะ เนี่ยแหละ นี่เป้าหมายกำลังเฮ้ยเป้าหมายกำลังมาทางเราว่ะ ฮึบมันจะเห็นเราปะวะ <laughs> เป้าหมายวิ่งลนนะฮะเริ่มลนแล้วนะฮะเฮ้ยไม่ใช่เป้าหมายนี่อยู่บนนี้เลยเหนือเราเลยครับเป้าหมายวิ่งลงมาแล้ว ใกล้เราเลย <laughs> ถ้าเราใจจริงพอนะเดี๋ยวเราจะไปแอบในร้านไม่มาโชว์นูไปครับนะเฮ้ยเขามาที่รถเราแล้ววะนี่เขาส่องเอ๊ะหวัดดีหวัดดียิงมาเหอะ <laughs> โอ้โหเนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ยเดินผ่านไปไหน เฮ้ยอ่ะเอาลงให้เดี๋ยวเดินลำบากนะฮะเดี๋ยวเดินลำบาก <laughs> นะครับเฮ้ยอ่ะอยากเข้ารั้วเหรออ่ะปิดรั้วให้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินลำบาก นะสนุกสนานครับนะกับการไล่แก้คนนะฮะ เนี่ยแหละแต่เขาจะต้องเริ่มแบบเฮ้ยมันอยู่ในร้านแน่ๆนะฮะเราต้องยัดเยียดความเชื่อให้เขาอย่างนั้นนะฮะ เราต้องยัดเยียดความเชื่อเนี่ยเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเขาจะเราจะอยู่ในร้านเชื่อป่ะล่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องเดินเข้าร้านเว้ย นี่ดูเข้าไม่เข้าไม่เข้าอ่ะเข้าเข้าไม่เข้าเอ้าไม่เข้าเว้ย <laughs> โอ้โหเดาใจยากนี่ครับเนี่ย กำลังสงสัยเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ไหนว่ามันอยู่ไหนว่ามันอยู่ไหนว่านะฮะ ไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเขาก็เล็งหันมาที่กล้องนะ ก็ได้แต่เอะใจว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่วะนะฮะใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ยอยู่ในร้านเข้าไปเลยซื้อยา นะครับยาสามัญประจำบ้านนะฮะเป็นเมนนะครับตอนนี้นะครับ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละโอ้โหใกล้ๆเลยเดี๋ยวรอ 90% ก่อนด้านนั้นละกันนะเดี๋ยวเราขับรถเล่นนะฮะ เฮ้ยเข้ามาใกล้เราแล้วนะฮะอย่าขับรถเล่นอย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับ เอ้ยโดน <laughs> เจอ <laughs> นะฮะก็อยู่ในรถเนี่ยเดินผ่านไปมานะฮะโอ้โหความจริงถ้าเป็นนิสัยก็แอบในร้านเนาะนะฮะวันนี้เราจะคลิปนี้เราจะพยายามเปลี่ยนสถานที่กันบ้างนะฮะจะลองเล่นท่ายากดูถ้าตัวไหนเล่นได้นะ นี่ครับผมท่านตัวไหนเล่นได้ก็จะเล่นนะท่ายากนะฮะอู้หน้าร้านนี้มีกลุ่ม biker ด้วยนะครับเนี่ย เท่จริงๆนะฮะ นะครับเอารถมาจอดไว้เต็มเลยนะ <laughs> แม่อย่างนี้มันต้องลองดู โอ้โหรถแรงรถแรง นะครับ ขับเข้าร้านแม่งเลยออกหลังร้านได้ด้วย <laughs> เป้าหมายของเราต่อมาครับชื่อแจสเปอร์นะครับ นะฮะแจสเปอร์แล้วกันนะฮะ ที่เป็นผีตัวขาวๆครับนะทุยนั่นมันแคสเปอร์นะฮะ ที่เป็นผู้รักษาประตูของทีมเลสเตอร์ครับถุยนั่นเป็นนั่นแคสเปอร์ชไมเคิลนะฮะ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เยี่ยมโอ้โหนี่แบบหล่อๆเลยนะฮะ เอาไงดีวะ โอ้มันไม่มีมุมให้แอบเลยนะ แป๊บนึงรีบขับตามไปดีกว่านะฮะ คือตะกี้จะกดเผลอกดผิดนะไปกดตัว Q ด้วยนะฮะ มายังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่นะครับอย่ารีบออกระยะแล้วกัน นะฮะ โอเคขับไปขับไปนะฮะ <laughs> ไปหยุดอยู่ตรงไหนก็ได้เอาตรงนั้นแหละนะฮะเฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้น่าสนุกนะฮะแถวเนี้ย แถวนี้น่าสนุกครับนะฮะมีอะไรเยอะเลยมีอะไรให้เล่นน่าจะเยอะอยู่นะฮะกล้องมีปะล่ะแถวเนี้ย ไม่มีมีนะครับมี โอเคนะครับเราจะเป็น อะไรดีเราจะแอบไหนดีเฮ้ยรถบ้านเฮ้ยรถโรงเรียนรถโรงเรียนเฮ้ยน่าเล่นว่ะรถโรงเรียนเนี่ย เฮ้ยรถโรงเรียนนี่น่าเล่นนะเฮ้ยมันไม่เนียนเลยอะแต่มันน่าเล่นอะ เฮ้ยมันน่าเล่นมากเลยรถโรงเรียนจริงๆ <laughs> ไม่เคยเราเกมนี้มีรถโรงเรียนด้วยเหรอฮะน่าสนใจดีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่สามารถจะเข้ากล้องได้นะครับเนี่ย โธ่ ไม่มีกล้องเหรอ เปลี่ยนมุมมองไม่ได้นะฮะตอนที่อยู่ในรถโรงเรียนนะฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเป้าหมายเรา <laughs> นี่ลงมาจอดตรงเราครับนี่สืบสวนนะฮะเอาละครับนักสืบเจสเปอร์นะฮะได้ลงจากรถมาแล้วเขาได้สันนิษฐานว่าเฮ้ย มันจอดรถตรงนี้มันต้องเดินไปด้านหลังแน่นักสืบเจสเปอร์ได้เดินทางไปทางด้านหลังร้านแต่แล้วเขาก็พยายามปีนไต่อะไรสักอย่าง แต่เขาก็ไม่น่าจะปีนได้เขาได้เดินไปหลังร้านหรือเปล่าเพราะกูมองไม่เห็นกูเลยพากไม่ถูก แต่ผมน่าเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นและเขาจะเดินไปทางนี้และเห็นเรา confirm 100% เชื่อเถอะว่าตานี้เราตาย <laughs> จุดแอบตรงนี้เป็นจุดที่เสี่ยงไม่ต่างอะไรกับกูแอบกลางถนน <laughs> จริงๆผมว่ามันเสี่ยงนะดูดิเอาจริงมันว่ามันน่าด้านหลังมันก็โล่งด้านหน้าก็ขึ้นได้เนี่ย <laughs> นะครับ เป้าหมายของเราเจสเปอร์เรายังไม่พบเขา แต่คาดว่าเขาน่าจะเดินอยู่แถวนี้ ไม่แน่เขาอาจจะเห็นเราแล้วก็เป็นได้ ไม่เห็นจริงดิ ดีเนาะชีวิตมีอะไรเล่นเนี่ยเขาแม่งดีไหมเนี่ย โอ้โหไม่อยากหาเวลาโยนระเบิดแต่คือเกมนี้คือถ้าโยนระเบิดมันเห็นทิศทางได้ดีไงเนี่ย <laughs> เราก็มองเขาเดินข้ามถนนไปมาครับนะฮะเนี่ยมองจากข้ามถนนตรงๆเลยตรงๆเลยเข้ากล้องมองเฮ้ยอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะวิ่งวนกลมนะฮะเฮ้ยอยู่นั้นตรงนั้นเปล่าวะ นะฮะ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ยซื่อจริงๆนะฮะ ซื่อบื้อ โอ้โหตายแล้วพ่อคุณ มันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
That was easy enough.
มันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอวะเดี๋ยวขอลองเดินไปดูด้านหลังเองดิ <laughs> มันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนเฮ้ยมันน่าจะเนียนนะไอถุงขยะน่าจะบังว่ะ ถุงขยะน่าจะบังว่ะถ้างั้น แล้วถ้าสมมติเราไปอยู่ด้านหน้าตรงเนี้ย เนี่ยตะกี้เขามายืนอยู่แถบๆตรงนี้เลย เฮ้ยมันไม่เห็นนี่หว่ามันมิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมันมิดอยู่เหมือนกันนะมันมิดอยู่เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยแต่ฮาเหรอแม่งนะฮะโอเคไป เป้าหมายต่อไปดีกว่านะครับอย่างที่บอกคือเราจะหาที่มันแอบที่เราจะ เปลี่ยนแนวกันบ้างเฮ้ย โอ้โหนี่เลยเราต้องเกาะหลังรถที่ไป นะฮะโอ้โหเกาะไม่ได้แม่งเสียดายว่ะ ยืมรถเขาไปก็แล้วกันนะฮะ เป้าหมายต่อมาครับชื่อว่าอีวานอฟนะครับ2012นะฮะ ID น่าจะสมัครปีนั้นแหละครับนะฮะเลยตั้งอย่างนั้นนะฮะ สมัยเด็กผมก็เคยตั้งครับเทพซ่านะฮะสมัครปีไหนล่ะเทพซ่า2548นี่ <laughs> นะฮะ นะครับ นี่โอ้โหนี่เดินหล่อๆเลยนะครับแฮก โอเค ปะ <laughs> เฮ้ยแม่งคือแบบมันจอดรถเด่นๆให้รถให้อย่างนี้เลยก็น่าสนใจดีนะ <laughs> เฮ้ยมันจะวิ่งไหมเนี่ยกลัว AFK อ่ะมันดู AFK นะเหมือน AFK คือเหมือนนิ่งครับไม่ขยับเลยคือเหมือนผู้เล่นไม่อยู่อะไรประมาณนี้ครับ ให้ AFK ปะวะ น่าจะใช่วะ <laughs> ถ้า น่าจะใช่วะถ้าถึง 30% แล้วยังไม่ขยับเนี่ยเดี๋ยวเรากดพอสคลิปนะครับผมแล้วเรามาเจอกันอีกทีตอนไปเป้าหมายต่อไปเลยนะครับผม เฮ้ยไม่ขยับจริงนะเนี่ย เฮ้ย AFK เหรอพ่อ กูไปยืนอยู่ข้างๆเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยไปยืนอยู่ข้างๆนั่นจะดีไปเด้อ มันจะดูบ้าไปป่ะโอ้โหแต่ฝั่งนู้นรถชนกันตึมเลยนะฮะ รถชนกันให้ลืมเลยนะเนี่ยAFK เว้ย นะครับถ้าเขาขยับเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาอัดต่อแต่ว่าถ้าไม่ขยับเดี๋ยวก็เจอคนต่อไปเลยครับ อ้ออย่างหนึ่งก่อนที่จะข้ามไปคนต่อไปนะฮะแหม่เซลฟี่ได้หนึ่งนานๆทีจะได้เซลฟี่รูปเซลฟี่ข้างกันกับศัตรูของเรา <laughs> เซลฟี่เซลฟี่ <laughs> ชีส <laughs> ว่าแต่นี่กีตาร์ใครมาทำตกไหมเนี่ย <laughs> นะฮะทำตกซะหล่อเลยนะฮะ กีตาร์ออกจะแพงนะครับเนี่ยไม่เก็บไปได้อย่างไรนะฮะแหมนะครับสงสัยต้องเก็บไว้เอาไปจีบหญิงบ้างนะครับเนี่ย จีบแค่ดีนะฮะ <laughs> เป้าหมายต่อมาของเราชื่อว่า Deep นะครับผม Deep โอ้โหดูรูปเขาสิครับนะฮะ เป็นไอ้อ้วนนั่งรถอะไรสักอย่างนะฮะ กำ <laughs> ลังยิงปืนกลนะฮะโอเคคุณ Deep นะครับเขาอยู่ที่ไหนเอ่ย มาน่าจะขับรถอยู่นะฮะ มานะครับเดี๋ยวเราจะขับปาดหน้านะฮะเหมือนแบบโอ้โหโดมินิกโทเรสโตนะครับ อันนี้หรือ เฮ้ยอย่าเพิ่ง ยากว่ะนิดนึง โอ้แม่ง drift โชว์กำลัง drift เล่นแหมพ่อคิดว่าเท่ก็ทำต่อไปนะ คิดว่าเท่ก็ทำต่อไปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมมีความคิดดีว่ะผมมีความคิดเด็ด เฮ้ยผมมีความคิดสนุกสนุกของผมว่ะเฮ้ยมันแอบตรงมันไม่เนียนนะมันกดเขาเรียกอะไรมันเอาหน้าแนบไม่ได้ไปกับรถอะ ให้พ่อเขาดิฟต่อไปครับนะฮะโอ้โหกำลังซ้อมดิฟอย่างเมามันนะฮะ <laughs> โอ้เรามานี่มันเป็นตึกของ CTOS เลยนะครับเนี่ย คือมันแบบโอ้โห เนียนแบบเนียนมากเลยนะถ้าเราจะมาแอบในนี้นะฮะ ก็ดีนะครับ เริ่มแฮก โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษาชีวิตของเป้าหมายเรากันนะฮะ เดี๋ยวแหละเราแอบตรงนี้แหละ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มันได้อยู่แต่มันไม่มีไอ้กล้องนั่นไง เนี่ยนี่โอ้โหแม่งมาตรงนี้พอดีนี่โอ้โหขับรถมันหล่อๆอ่ะปิดประตูให้ด้วยเดี๋ยวกูปิดประตูให้ด้วยตามมารยาท <laughs> นะตามมารยาทแล้วต้องปิดประตูครับนะฮะมีคนมีแขกมานะฮะ แป๊บนึง แม่งคือไม่กล้าเปลี่ยนกล้องนะ <laughs> ถ้าเป็นกล้องตัวอื่นนะไม่ใช่อะไรนะคือถ้าเป็นกล้องตัวอื่นเนี่ยคือเปิดประตูให้มันก่อนนะเผื่อเขาอยากจะออกนะครับ <laughs> เปิดปิดเปิดปิดนะฮะ เปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิด <laughs> ยกเครนเล่นโชว์นะฮะ นี่เป็นกล้องนี้แล้วกันนะฮะคือถ้าเป็นไอ้กล้องเนี่ยมันจะเห็นเราไงเนี่ยดูดิถ้าหันมาด้วยคือแบบอุ้ยมันหันเอ้ยมันหันไม่ได้หันหาเราไม่ได้ถ้างั้นก็ดี หันหาเราไม่ได้ถ้างั้นเราตามเป้าหมายเลยนะฮะก็แรกกลัวอยู่ว่าเขาจะเห็นเราหรือเปล่าแค่นั้น นี่ไงเป้าหมายของเรานะฮะ นี่โอ้โหดับไฟโชว์เฮ้ยเชื่อกูไม่น่าดับเลย <laughs> ลืมตัวนะฮะ นี่กำลังเริ่มคิดจะปีนนะฮะ นี่แหละเราอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยถ้าเขาจะวิ่งผ่านเราไปผมก็เชื่ออย่างนั้นนะฮะ ตะกี้ผมเห็นนะว่าเขาพยายามจะเข้ากล้องตรงตัวนี้นะฮะเห็นอยู่นะครับพยายามจะเข้านะเข้าไม่ได้เพราะไฟดับอยู่เฮ้ยชิงก่อนได้เปรียบ นะฮะ ชิงก่อนได้เปรียบนะฮะ ลิงชิงบอลนะครับ <laughs> ลิงชิงบอล มาจะเอาแล้วล่ะนะครับ จะเอาแล้วล่ะ หืม ปิดอะไรได้ปิดหมดอะป่วน เขาเรียกสายป่วนฮะ นี่เอานี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวมันปีนขึ้นมาหาเราได้เปิดประตูให้ด้วยนะฮะตามมารยาทนะฮะเฮ้ย <laughs> แม่งเจอเราแล้ว <laughs> วิ่งวิ่งเฮ้ยแหลกอ๋อแม่งฟันเราได้นะฮะ <laughs> โอ้โหล่วงตายคู่ปะเนี่ย <laughs> อ๋อบินบินบินอ้าวหงายอ้าวอะไรอ่ะอ๋อไม่ตายนะ <laughs> โอ้โห มาเดี๋ยวเราแฮกกันอีกสัก2เป้าหมายแล้วกันนะฮะ สนุกสนานครับเล่นขำๆนะฮะเล่นขำๆ มา โอ้โหหาไวเหลือเกินนะฮะเป้าหมายต่อมาชื่อว่า <laughs> ไอชื่ออย่างกูไม่อ่านแล้วกันนะฮะ เขาเรียกว่าไอชื่อยากแล้วกันนะฮะ ไอชื่อยาก ไอชื่อยาก โอ้โหนี่กำลังเดินอยู่นะครับนี่ อย่างที่บอกครับเกมนี้นะ NPC ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะนี่เดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปหาแม่งเลย อย่าห้าวเกิน <laughs> แค่โยนให้รถล้มมันก็แปลกใจแล้วจริงๆผมว่านะ โอ้โหงานช้างเหมือนกันนะเนี่ย งานช้างอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสถานที่เปิดโล่งเลยจ้า สถานที่เปิดโล่งเลยจ้า เฮ้ยอะไรอูไฟไหม้นะฮะ วิ่งวิ่งวิ่งทำเนียนวิ่งมั่งทำเนียนวิ่งมั่ง ระเบิดตกใจจัง ทำเนียนวิ่งมั่งนะฮะ โอ้โหนี่คนเอ้ยแม่งเหมือนเราแอบเนียนในฝูงชนเลยอ่ะโคตรเท่เลย นะฮะ โอ้โหคือถ้าแอบเนียนได้ขนาดนี้คือสุดยอดแล้วครับจริงๆนี่แล้วก็กดแฮก <laughs> นะฮะ เนี่ยสอนให้มันรู้ครับนะฮะว่าอย่ามาแหยมกับกายนะฮะอย่ามาแหยมกับกายนี่แหละแอบกันในฝูงชนนี่แหละนะฮะจริงๆฝูงชนคือที่สุดแล้วครับถ้ามันอยากจะขับกวาดบนถนนก็แล้วแต่นะ จริงๆไม่หาทางเข้าไปด้านในตรงนี้ไม่ได้เหรอวะ โอเค นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะ มาตรงนี้แล้วกัน เราเฟลมาหลายรอบแล้วครับเราจะไม่ยอมเฟลซ้ำสอง แอบตรงนี้ไม่ได้อีกเนี่ยได้ มันบ้ามากเลยนะที่แอบตรงนี้นะฮะ คือถ้าไม่บ้าก็ไม่เต็มอ่ะจริงๆ <laughs> มีกล้องป่ะมีนะฮะเดี๋ยวหามุมแอบเองก่อนนะ เราต้องศึกษาแผนนะใช้กล้องศึกษาแผนที่นะฮะ ศึกษาภูมิทัศน์และภูมิศาสตร์นะฮะ ไม่มีที่แอบให้ดีแล้วล่ะ <laughs> ไม่มีแล้วนะฮะไม่มีแล้วนะฮะ ถ้าไปแอบบนนี้มันก็เด่นไปนะจริงๆเฮ้ยนี่ไงตรงมุมนี้เนี่ยที่มัน จะดีแล้วเฮ้ยน่าลองดู เกิดเป็นลูกผู้ชายก็ไม่ต้องกลัวตัว <laughs> เฮ้ยไม่เห็นพอดียังไม่น่าออกมาเลย <laughs> นี่มอเตอร์ไซค์นะครับโอ้โหนี่มันเป็นวิถีแห่งลูกผู้ชายนะวิถี biker เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะขับไปหาเขานะฮะ มามึงมา มามึงรู้จักวิถี biker ไปแล้วนะฮะมอเตอร์ไซค์หรือจะมาแข่งกับรถยนต์หรือจะมาแข่งกับมอเตอร์ไซค์นะฮะมามึงตามมานะฮะโอ้โหมาเลยมากูรอมานานแล้วมา มีถนนที่ไหนให้ตัดมันทิ้งไหมเนี่ยไม่ใช่ถนนไม่ตันวะ <laughs> มา เราไม่เสียงความสูงเลยนะ มาขับตามมามึงอยากเล่นไล่จับ จับกูรู้ก็มาเมย์จับหนูเนี่ยมันเลยมา <laughs> โอ้โหตอนนี้เหมือนเล่นเป็น Tom and Jerry นะอุ้ยเชี่ยแอน Tom and Jerry คิสนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งล้มลูก คนเราล้มแล้วต้องลุกนะฮะ <laughs> ล้มแล้วต้องลุกมอเตอร์ไซค์ไปแล้วลูก โอเคเป้าหมายไม่เห็นของเราอันนี้กำลังตามหลังมาอยู่เลยนะฮะ นี่โอเค แฮกไม่ทันนะฮะโอ้โหเอาไงดีเอาไงดี บางทีนะฮะเราก็ต้องเชื่อในบางสิ่งบางอย่าง ไปต่อ นี่ไงเฮ้ยไม่ได้ผมต้องแฮกก่อนไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยเร็วเร็วรถลุกลุกลุกเร็วลุกลุก เร็วไป <laughs> อยากตามมามึงตามมานะฮะโอ้โหตอนนี้เราอยู่กันกับหนังไล่ล่าระดับโลกนะฮะ โอ้โหรถแม่งโคตรแรงเลย <laughs> อยากตามมาตามมาแอน โอ้โหรถแม่งพังง่ายวะ โอ้โห <laughs> นะไม่มึงก็กูเดี๋ยวต้องตายจริงๆมา อย่าขับตามมารถแม่งไม่แรงเลย <laughs> รถบ้านเนี่ย มา ขับไปด้วยกันครับนะฮะเราจะรักกันอย่างเงี้ยแหละจนต่ำชั่วฟ้าดินสลายนะฮะ ชั่วฟ้าดินสลายเราก็จะอยู่ไปด้วยกัน แล้วแต่นะ <laughs> นี่ขับไปด้วยกัน <laughs> พาเพื่อนเที่ยวครับพาเพื่อนเที่ยวนะฮะ <laughs> วันนี้เราอยู่กันนโยบายใหม่ครับนะฮะเพื่อนเที่ยว โอ้ย มันจะเล่นเราปะวะเนี่ยโค้งหน้าเนี่ย แม่งเป็นการไล่ล่าที่แบบมึงอย่าใครแพ้กดก็ไอ้นี่ไปครับ เฮ้ยแม่งรถกูเสีย มาผมไม่ยอมจบแค่นี้ <laughs> ขับไล่ล่ามาตั้งนานกูโดนมันชนตาย แม่งรู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยนะฮะทำอะไรก็ดวงตกนะฮะพอรู้สึกอยากจะเล่นแปลกใหม่นะครับแต่คนนี้เราห้าวเองนะฮะ <laughs> คลิปนี้กูตายทุกอันเลยเนี่ย <laughs> นะฮะไม่เป็นไรหรอกนะครับชีวิตก็อย่างนี้แหละนะฮะคนเรานะครับมีขึ้นก็ต้องมีลงนะฮะ แต่บางทีก็อยากเป็นคนขึ้นบ้างนะฮะ มานะครับเป้าหมายต่อมาอีวานอฟครับ2012ไอ้เหี้ยคนเดิมเลยนี่หว่าที่มันหลุดเนี่ย ใช่ปะวะไอ้คนนั้นที่มัน AFK ครับผมจำได้ยังยืน AFK อยู่ไหม อยู่เขายังคนยืนเยอะยืน AFK นะฮะ ถามจริง นี่ล้อเล่นหรือพูดจริง ยังยืน AFK อยู่นะครับเนี่ยเป้าหมายของเรานะฮะ <laughs> โอ้เจอคนนี้อีกแล้วนะฮะนี่แม่งตัวแจกคะแนนฟรีแล้วเนี่ยถ้างั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวไว้มาเจอกันต่อคนต่อไปครับ โอเคกดออกแม่งเลยดีกว่าง่ายกว่า <laughs> นายยอมลดแต้มดีกว่านะผมไม่ได้สนใจแต้มออนไลน์อยู่แล้วนะครับผมความจริงแต้มเยอะๆมันเอาไปใช้ได้พวกได้ boost อะไรต่างๆ status นะแต่ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว มานะครับเป้าหมายสุดท้ายของคลิปนี้ดีกว่านะชื่ออัมเมอร์นะฮะเนี่ยเดี๋ยวคนนี้เล่นดีๆแล้วนะฮะ <laughs> เอ้ยตะเกียเรารีบเองโอ้โหแม่งไล่ล่ามาตั้งนานนะฮะหนีไม่พ้นไอ้นั่นมันก็บ้าล่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ยเปิดประตูทักทายเป้าหมาย เป้าหมายอยู่ชั้น2นะครับผมเป้าหมายอยู่ชั้น2กำลังลงมาใช่ปะวะ น่าจะใช่นะฮะ น่าจะใช่นะกันน่าจะกำลังลงมามั้ง เฮ้ยอยู่ชั้น3ไม่ใช่ชั้น2นะฮะ โอ้ยแม่งโคตรเสี่ยงเลยว่ะ โคตรเสี่ยงเลยว่ะ โคตรเสี่ยงเลยว่ะพูดเลย โคตรเสี่ยงเลยว่ะ โอเค ไป เปิดประตูทางนี้ไปดีกว่านะครับ เอาไงดีวะ เฮ้ยเขาได้รถไปละ เขาขึ้นไปชั้นบนสุดนะฮะ เชื่อว่าเดี๋ยวต้องลงมาทางนี้ไม่ก็น่าจะ landing ลงไปอย่างว่องไว อ่ะโอเค นะฮะนี่เราเห็นเขาแล้วนะครับเนี่ยแหละเฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปแอบในโชว์รูมรถ นะฮะ อย่าตายนะ ไม่โดนเห็นนะโชว์รูมรถนั่นแหละ <laughs> เนี่ยแหละโชว์รูมรถนะครับนะโอ้โหมาดูรถมันก็ เอ้ยอยู่ในโชว์รูมรถมันก็ต้องมาดูรถถูกปะนี่กูมีความคิดแล้ว ผมมีไอเดียแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นปะวะ ผมกลัวเขาเห็นเราแป๊บนึงแอบก่อน รอยเขาไปไกลก่อนครับรอยเขาเข้าตึกไปด้านในก่อน นะรอยเขาเข้าตึกไปด้านในก่อนแต่จะไปแอบในรถตรงนี้นี่ <laughs> อยู่ในโชว์รูมรถเราก็ต้องมาดูรถถูกปะนะอย่างที่บอกนะครับ เฮ้ยแม่งประตูแม่งเปิดอะแม่งเสี่ยงว่ะ นั่นน่าจะถ้าเป็นคนทั่วไปมันน่าจะคิดนะเฮ้ยประตูตรงนี้ทำไมเปิดวะ นะครับผมแต่จริงๆถ้าเป็นผมผมก็จะไปอยู่ในตึกนะครับ คนนี้แม่งเล่นกล้องว่ะ โอ้โหรีบไปเฮ้ยพ่อเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมามึงไม่เห็นกูหรอกกูเชื่ออย่างนั้น จริงๆกูเชื่ออย่างนั้นมึงไม่เห็นกูหรอก เฮ้ยเขาเข้าตึกไปละเข้าตึกให้เขาเข้าตึกไปก่อน โอเค <laughs> นี่อยู่ในโชว์รูมรถก็ต้องนั่งรถนะฮะนี่คือคอนเซปต์ของเรานะฮะอยู่ในโชว์รูมรถก็ต้องนั่งรถครับนะฮะจะให้ทำอะไรล่ะนะครับเนี่ยประเด็นคืออ๋อทางหนีที่ไล่คือ อ้าวแม่งหลุดโอ้โหแม่ง โอ้โห ดูได้หลักคนเรานะฮะ นะครับเป้าหมายหลุดนะฮะหรือว่าน่าจะ หนีออกไปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะนี่เนี่ยโอ้โหกายจะออกมาอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยแล้วหนีแล้วขับไปหล่อๆนะฮะเหมือนเจมส์บอนด์อะไรประมาณนี้ไม่อีกสักคนแล้วกันนะฮะ อีกสักคนนะฮะโอเคมา ชื่อว่าเฟอร์ทูเรียนนะฮะ ถ้าอ่านชื่อผ่านนะตะกี้นะฮะเฟอร์ทูเรียนนะฮะ สงสัยน่าจะชอบกินทุเรียนนะฮะ
High-value targets is in town.
มาหารถสักคันนะสวยๆ
And install a back door for us.
โอ้โหขับรถไม่ได้สภาพเข้ากับพื้นที่เลยโอ้โหดูหมวกเฮ้ยอย่าฟ้องตำรวจ
What's your emergency? Is this the police? Can you just send someone? Can you repeat that?
หยุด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 ไปมึงจะทำกูซวยเอาเนี่ย <laughs> คือเราต้องทำให้ NPC เขา เลิกวางโทรศัพท์ครับนะฮะวิธีการทำให้มันไม่ไอ้นี่นะ อ๋อซื้อปืนอยู่ปะ โอ้โหแม่งอยู่ด้านในเตรียมนี่เต็มที่เลยนี่ว่า มึงอย่าดูถูกกูไป อย่าดูถูกกู กูก็มีพลังของกูมึงมีวิธีของมึงกูก็มีวิธีของกู เดี๋ยวหาก่อนแม่งแคมป์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แม่งแคมป์หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเฮ้ยไม่ได้แคมป์ว่ะ โอเคให้มันไปให้มันไปปล่อยมันไป นึกว่าแคมป์นะครั้งแรก โอเคเรียบร้อย <laughs> เฮียกูคิดได้ไงวะเนี่ยวิธีเนี้ย <laughs> กูคิดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยประตูมันต้องเปิดดิ นะฮะประตูมันต้องเปิดให้มันเนียนๆหน่อยนะเหมือนพี่แกตอนที่พี่แกอยู่ครั้งแรกเนี่ยฮะ นี่ไงโอ้โห นี่แหละ สุดยอดแล้วนะครับนี่เป็นวิธีการแอบที่สุดยอดที่สุดที่ผมคิดออกแล้ว นี่แหละโอ้โห ก็แค่หวังแค่อย่างเดียวครับตอนนี้คือว่าเขาจะเดินผ่านเข้ามานะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะเฮ้ยเดินงงแล้วอยู่ไหนว่าเป้าหมายเรานะฮะ เฮ้ยไม่คือคนอย่างที่ผมเคยบ่นประจำครับคือคนทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่คิดหรอกนะว่าไอ้จุดที่กูเคยอยู่เนี่ยคือศัตรูอยู่ ถูกป่ะ คือไอ้ตรงที่กูอยู่ตะกี้เนี่ยมันไม่มีทางไปได้หรอกจริงๆอะไรแบบนี้นะ เป็นผมผมก็คิดงั้นนะครับผม ได้ดูไอ้กล่องด้านหลังนี่คือแบบโหถ้าไม่เดินมาดูด้านหลังจริงคือมันเนียนสุดๆเลยนะ ครับผมแสดงว่าจะเดินขวางถนน <laughs> เห็นรถสีแดงหยุดนะฮะเข้ามาแล้ว ไม่เข้านะฮะชนประตูฟ้าเข้าได้ป่าวะ <laughs> เดินไปดูหลังร้านเลยนะฮะเฮ้ยอยู่หลังร้านป่าวะนะฮะไม่มีนี่หว่านะฮะ มันเป็นอีกความสนุกอย่างหนึ่งนะเอาจริงถามว่าอยากโดนแฮกไหมไม่ผมชอบแกล้ง <laughs> แกล้งคนมันสนุกกว่าโดนแกล้งครับจริงๆ <laughs> นะครับตอนนี้ก็ได้แต่รอครับนะฮะ เนี่ยไอเดนบอกว่านั่งรอนานเนี่ยฉันเบื่อแล้วตูดด้านตูดชาเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราหาอะไรไปทักทายเขาหน่อยไหม ระเบิดถ้าโยนออกไปมันจะเห็นไหม ฉันก็ไม่รู้นั่นไงมีการยิงกันเกิดขึ้นตรงนั้นเหรอหรือรถชน มีการยิงกันเกิดขึ้นหรือว่ารถชนวะ เมื่อกี้เห็นมันระเบิดเลยตรงนั้นนะฮะ นั่นไงมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> งงดิเข้ามาหาในนี้เร็ว ไม่เข้าวะ ซื่อบื้อ มาแล้ว <laughs> วิ่งลูก <laughs> โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็เฟลเยอะเลยไม่ใช่เยอะโคตรเยอะ <laughs> นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะก็เจอใหม่คลิปหน้าครับนะฮะก็คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจเล่นอะไรเลย <laughs> โอเครักทุกคนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับนะฮะเดี๋ยวขอข้ามถนนไปดูนิดนึง นะครับแถวนี้ปะวะ แถวนี้แหละแถวนี้แหละร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้ตะเกียนี่เนี่ยตรงนี้ปะวะที่เราตาย คืออยากรู้ว่ามันแบบมันไม่เนียนยังไง ฮะแป๊บนึงนะนี่แถบนี่ตรงนี้ ใช่ปะ นี่ไง เราเปิดประตูดูเรา ลองดูครับนะเลียนแบบบ้าง อ๋อเข้ามาปุ๊บสิ่งเฮ้ยมันต้องแก้ไขล็อกก่อนเหรอโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปสมมุติยืนอยู่ด้านใน มันก็ไม่น่าอ๋อมันเห็นอยู่ <laughs> โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ